สวัสดีจ้า ขอถอดนาฬิกาก่อน เดี๋ยวนาฬิกาน็อกไม่มีตังค์ซ่อม เนาะ วันนี้นิวก็ จะมาล้างหน้าด้วยสบู่ของนิวให้ดู นี่ นิวใช้ก้อนที่2แล้ว เหลือก้อนแค่นี้เอง ก็กำลังจะ หมดหอมมาก เพราะว่าเป็นขมิ้นกับน้ำผึ้งจ้ะ มัน คือถ้าเกิดว่านิวแต่งหน้าหนาๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ถ้านิวแต่งหน้าหนาๆอย่างเงี้ย ล้าง2 ถึง 3รอบ จ้ะ ล้าง2 ถึง 3รอบมาล้างหน้า เดี๋ยวหนูจะล้างให้ดู คือจะต้องเอาให้มันแบบสะอาดเลยนะจ๊ะ แต่เราไม่ต้องใช้ เครื่องสำอางอะไรให้มันหลายๆอันก็แค่สบู่ตัวเดียวนี่ก็จบ เครื่องสำอางนิวก็ กันน้ำ เหมือนกัน สบู่เนี่ยมันจะไม่มีฟองเยอะนะจ๊ะ เพราะว่า ฟองเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็เอาให้แบบว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเนาะ ฟองมันก็จะ นิดหน่อย คือ นิวไม่ได้ใช้กับ ผิวตัวเนาะ ก็ใช้แต่กับผิวหน้าเงี้ย ตัวก็จะดำ หน้าก็จะขาว นิวใช้ ล้าง นี่คือแบบเครื่องสำอางแน่นมากเลยจ้ะ ก็จะว่าเดี๋ยว เอาครีมนิวไป รอยแผลปงแผลเป็นทำไมมันไม่หายฝ้ากระจุดด่างดำเดี๋ยวจ้ะ กับ สิวฝ้า ตอนกลางคืนให้ทาตัวอัลฟาก่อนจ้ะ ให้ทาตัวอัลฟา ตอนกลางคืนทา2ตัว ตัวนี้ฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้หน้ากระจ่างใสนะจ๊ะ ตัวที่สองครีมขมิ้น ตัวนี้จะแก้สิว สิวเซียน สิวอุดตัน ก็ทา ทาทับลงไป เนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยแหละขั้นตอนที่นิวทำทุกวันตอนเช้ามานิวก็ทาตัวอัลฟาตัวเดียว จ้ะ ของดีก็เลยใช้ดีก็เลยมาบอกต่อเลยจ้ะฝากไว้ด้วยก็ นิวก็หน้าแต่ก่อนก็ ถ้าลองคิดกลับกันดูว่านิวไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วนิวกลับมาหน้านิวดำตัวดำปันตัวดำขนาดนี้แล้วหน้าจะขนาดไหนเพราะหน้ารับแสงเต็มๆว่าจะแต่นิวกลับมานิวก็ใช้ตัวอัลฟาเนี่ยยังก็อาทิตย์นึงก็น่าจะอาทิตย์นึงแล้วก็ ดีจ้ะ หน้า ดีขึ้นเยอะ ฝากด้วยจ้ะ สองตัวนี้